ใบโยก ไม่เขียนเลขบัตรประชาชน ไข่มุกไม่เขียนเลขบัตรประชาชน
อีชอบ
ทำน้องเขาเนี่ยเขาอ่ะ
ไม่ได้หรอก ต้องพยายาม
ยังไม่กากอ่ะสู้แจ็คไม่ได้
ยังไม่เก่งแกอะแกเอามาเล่นดิ
ไม่เอา
เขาเล่นหลังแกนะยุ่นคะเขาจะบอกให้แต่เขาฝึกทุกวันอะ
ไม่กากกากสอง
แกก็กากชอบมาเล่นดิ
ไม่เคยเล่น
นี่แหละกาก
เอาไม่เคยเล่นไม่ผิด
ทีบกากไง
โอ้ยเจอมาแล้วว่ะ
ไอ้เชี่ยแอนเดียมาทำไมวะ โอ้อีกนิดเดียวจะจบแล้วค่ะสักครู่นะคะ
โอ้ถึงนี้เลย
แย่ทำหน่อย
โอ้โห
เหนื่อย
แป๊บแป๊บ
เมื่อยไหมถอดผ้าทำไม กูจะเก่งว่ะ
แป๊บหนึ่ง
ฮ่า
โอเค
เออไม่เก่งเกิน